ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Yim 90's 4x4 ก็กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ประเทศไทยของเรานะครับมีปัญหาเรื่องโรค โควิด -19 ระบาดนะครับเนาะก็ คงจะขอแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเนาะพยายาม ทำ social distance นะครับเนาะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับเนาะ ล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็รักษาระยะห่างนะครับอย่างน้อย6ฟุตนะครับเนาะ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกครับแล้วก็พยายามออกไปข้างนอกเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับเนาะ ก็ เป็นช่วงที่ ทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะผ่านวิกฤตตอนนี้ไปให้ได้นะครับเนาะ สำหรับอย่างหนึ่งที่ ชาวมินิโฟร์อย่างเราเนี่ยครับเดือดร้อน อย่างหนึ่งแน่นอนนะครับก็คือว่าไม่สามารถไป เล่นรถที่สนามแข่งหรือรางแข่งที่เราไปเล่นประจำได้นะครับเนาะเพราะว่าแน่นอนครับเพราะว่า แหล่งชุมชนที่มีคนไปทำกิจกรรมเยอะๆก็เป็นจุดเสี่ยงที่จะ ได้รับเชื้อไวรัสโควิด -19 อยู่แล้วนะครับเนาะ เพราะนั้นเราก็คงจะต้องหลีกเลี่ยงสถานที่เหล่านั้นกันในช่วงเวลานี้นะครับรวมถึงรางหลายๆที่ก็ไม่ได้เปิดในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ เรามาดูเพราะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดก็คือ มาพูดเรื่องรางกันดีกว่านะครับเนาะว่า รางของรถมินิโฟร์ไดเนี่ยครับมีที่มายังไงแล้วก็ มีแบบไหนบ้างควรจะซื้อแบบไหนนะครับเนาะ เราก็มาเริ่ม พูดถึงรางกันก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับเบสิกของเรื่องรางก็คือว่า ขอโทษนะครับแต่เดิมนะครับเนาะ รถ mini 4wd เนี่ยครับเริ่มมีครั้งแรกตั้งแต่ปี 1982 นะครับโดยบริษัททามิย่าออกมาเป็นรุ่นFord Ranger 4x4 นะครับเนาะตอนปี 1982 นะครับเนาะณช่วงแรกที่รถ mini 4wd ออกมาเนี่ยครับรถ mini 4wd ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นรถที่เน้นวิ่งออฟโรดนะครับใช้เกียร์อัตราทดสูงทำให้วิ่งไม่เร็วแต่ปีนป่ายได้ดีนะครับเนาะ เพราะงั้น การเอารถมาปล่อยวิ่งช่วงแรกๆเนี่ยครับของวงการ mini 4 wheel drive เนี่ยครับเนาะก็คือการวิ่งบนพื้นหญ้าพื้น สนามเด็กเล่นพื้นสวนสาธารณะพื้นถนนนะครับเนาะ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีรางในอย่างในปัจจุบันนะครับ ระหว่างที่วงการ mini 4 wheel drive เริ่มพัฒนาไปมีสินค้าใหม่ๆออกมานะครับรถก็เริ่มมีความเร็วมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนถึงช่วงที่มีซีรีส์ Racer Mini 4 Wheel Drive ออกมานะครับรถ Hot Junior Type 1นะครับเนาะ รถ Mini 4 Wheel Drive ก็มีความเร็วมากขึ้นนะครับ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นจากที่ว่าพอรถเร็วขึ้นเนี่ยครับเด็กก็ต้องวิ่งตามรถมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีโอกาสเกิดอันตรายจากการปล่อยรถวิ่งบนที่สาธารณะเช่นเด็กอาจจะปล่อยรถไปแล้ววิ่งตามรถแล้วโดน รถใหญ่ชนเป็นต้นนะครับเนาะเพราะนั้น เขาก็ต้องเริ่มมาคิดว่างั้นจะไปเล่นรถที่ไหนที่มันปลอดภัยดีล่ะนะครับเนาะ ซึ่ง ช่วงนั้นเองก็เริ่มมีเด็กๆที่เอารถเนี่ยครับไปปล่อยในอ่างในกระมังนะครับแล้วให้วิ่งวนๆไปนะครับซึ่งนั่นก็คือที่มาของรางรถ mini 4wd ในปัจจุบันนั่นเองนะครับเนาะ ในยุคแรกที่ว่าการแข่งขันเนี่ยครับยังไม่ได้มีรูปแบบตายตัวเนี่ยครับทามิยะก็มีการ ทดลองทำรางแข่งประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างในนี้นะครับ Cyclone Loop ครับให้รถหมุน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 ตีลังกาตีลังกาตีลังกาไปเรื่อยๆนะครับเนาะเป็นต้นนะครับหรือว่า Ultra Mach Circuit นะครับก็เป็นสนามแข่งคล้ายๆสนามแข่งปัจจุบันที่มีอุปสรรคต่างๆมีเลนมีสลับเลนมีอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ หรือว่ารางมวยปล้ำนะครับ Catch Wrestling นะครับแล้วก็อาการซูโม่ครับชนกันใครกระเด็นแพ้ใครคว่ำก่อนหรือใครกระเด็นออกจากรางก็แพ้ไปนะครับเนาะ หรือ Dragon Sprint Road ซึ่งเป็น ทางการแข่งทางตรงที่มีอุปสรรคขัดขวางไม่ให้วิ่งไปถึงจุดหมายง่ายๆเป็นต้นนะครับเนาะ ซึ่งทามิยะก็ทดลองไอเดียเกี่ยวกับการสร้างรางหลายๆแบบนะครับเนาะแต่สุดท้ายแล้ว รางที่กลายเป็นมาตรฐานการแข่งปัจจุบันก็คือรางที่ พวกเราเนี่ยครับได้เล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเนาะ ซึ่งรางในปัจจุบันเนี่ยครับที่ใช้ในการแข่งเนี่ยครับก็จะแบ่งได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับประเภทหนึ่งคือประเภทที่ทามิยะทำขาย นะครับเนาะให้กับลูกค้าทั่วไปหรือว่าร้านค้าไปใช้งานได้นะครับหรือกับ2คือรางประเภทที่ทามิยะผลิตเอง สำหรับใช้ในการแข่งของตัวเองคือการแข่งอย่างเป็นทางการอย่างเช่นพวก Japan Cup เท่านั้นเป็นต้นนะครับเนาะ เรามาพูดถึงอย่างหลังกันก่อนก็คือตัวรางแข่ง แบบเป็นทางการของทามิยะนะครับซึ่งก็คือรางแข่ง5เลนสีขาวนั่นเองนะครับเนาะรางแข่ง5เลนสีขาวเนี่ยครับเป็นรางที่มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือเป็นราง handmade นะครับทามิยะเนี่ยครับตั้งแต่เริ่มมีการแข่ง Japan Cup ครั้งแรกปี 1988 เนี่ยครับเนาะก็มีการทำรางสีขาวเนี่ยครับออกมาทีละจึกทีละจึกทีละจึกเรื่อยๆนะครับก็คือ สร้างขึ้นมาแผ่นหนึ่งแล้วก็ สร้างขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็พอ งานแข่งครั้งไหนเช่น Japan Cup ปีไหนครับมีรางพิเศษเช่น jump สูงสูง bank สูงสูงสลับเลนแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสร้างเป็น custom made ขึ้นมานะครับนั่นก็คือเป็นสร้างเฉพาะสำหรับงานแข่งนั้นแล้วก็เก็บเอาไว้ครับตัวอย่างก็อย่างเช่นพวก Niagara Slope นะครับรางพัดลมนะครับเนาะหรือพวกสลับเลนที่ชันมากๆครับพวก Burning Changer ต่างๆนะครับเนาะ ก็จะเป็นรางที่ทางทามิยะทำ custom made ขึ้นมานะครับ ทีนี้ ราง custom made ของทามิยะเนี่ยครับ ใช้วัสดุหลักๆนะครับอยู่2อย่างก็คือ1คือพลาสติก2คือไม้สนฮิโนกินะครับเนาะ จากที่ผมเคยอ่านมาเนี่ยครับเขาบอกว่าในบรรดารางทุกอย่างเนี่ยครับราง Japan Cup เนี่ยครับคือราง5เลนสีขาวเนี่ยจะมีความแข็งของเนื้อรางมากที่สุดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นการ setting รถเนี่ยครับก็อาจจะต้อง setting รถให้ ดูดซับน้ำหนัก ดูดซับแรงกระแทกได้มากขึ้นบ้างนิดหนึ่งนะครับจึงเป็นที่มาว่าทำไมเทรนด์การแข่ง Japan Cup ในยุคหลังๆนะครับเริ่มมีการทำพวกรถโช้ค กันชน AT Bumper นะครับเนาะหรือว่าพวก ตุ้มไอคันตบนะครับ body ตบทั้งหลายนะครับเนาะซึ่งที่มาก็คือมาจากว่า รางของ Japan Cup เนี่ยครับมีความแข็งค่อนข้างมากนะครับเนาะจึงเป็นเทรนด์ในการสร้างรถในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับโอกาสที่เราจะได้เล่นรางตัวนี้นะครับค่อนข้างน้อยมากนะครับโดยเฉพาะ เราที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นนะครับเนาะ แม้กระทั่งในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยครับโอกาสที่จะได้เล่นราง5เลนนี้ก็คือต้องเป็นงานแข่งอย่างเป็นทางการของทามิยะนะครับเช่นพวก Japan Cup Mini 4wd Grand Prix ต่างๆนะครับเนาะ หรือ2ก็คือว่าจะมีบางสถานที่ที่มีรางนี้ตั้งเอาไว้นะครับเนาะ อย่าง กึ่งๆถาวรนะครับ ที่ผมทราบมาเนี่ยครับผมรู้จักอยู่2ที่ก็คือ1 Tamiya Pramodel Factory ที่ ชินบาชิโตเกียวนะครับเนาะกับที่ ชิซูโอกะ Hobby Square นะครับ ที่จังหวัดชิซูโอกะครับในบ้านเกิดของทามิยะนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสที่เราซึ่งไม่ได้อยู่ในญี่ปุ่นหรืออยู่นอกเมืองอื่นๆเนี่ยครับ จะได้ เล่นรางตัวนี้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสน้อยมากนะครับเนาะ บ้านเราเองเนี่ยครับเพิ่งมีการนำราง5เลนสีขาวเนี่ยครับมาแข่งในเมืองไทยโดยสยามทามิยะนะครับครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณเดือนสักตุลาหรือพฤศจิกาใช่ไหมครับผมจำไม่ผิดนะ ครับซึ่งเท่าที่ผมเห็นคือผมก็ไม่ได้ไปงานนี้นะครับแต่เท่าที่ผมเห็นจากรีวิวเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเนี่ยครับเขาก็บอกว่าการแข่งต้องมีการจัดคิวต้องมีการผลัดกันเข้าไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะซึ่งก็แน่นอนครับเพราะรางชุดนี้มันพูดง่ายๆคือมันเป็นราง custom made ที่ทำแค่ทีละครั้งทีละครั้งนะครับไม่ได้เป็นแบบรางที่แบบมีเบ้าหล่อแล้วก็ออกมาเป็นชุดๆๆๆนะครับเนาะเวลาพังทีเรื่องใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นทามิยะเขาห่วงรางชุดนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะได้ยินว่าในการจัดอีเวนต์ครั้งหนึ่งเนี่ยครับค่าเช่ารางและค่าขนส่งก็แพงหูฉี่อยู่นะครับเนาะดังนั้นโอกาสที่เราจะได้รางพวกนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เรามาพูดถึงอะไรที่เราจับต้องกันได้ง่ายกว่านี้ดีกว่านะครับ ต่อมานะครับก็จะมีพูดถึงรางนะครับเนาะ ซึ่งรางที่ทางทามิยะทำขายเนี่ยครับก็จะมีอยู่3ประเภทใหญ่ๆนะครับ1คือแบบ3เลนนะครับ ผมหารูปก่อนนะ1ก็คือแบบ3เลนนะครับ ซึ่งแบบ3เลนเนี่ยครับ เรียกว่า Japan Cup Junior Circuit นะครับเนาะชื่ออย่างเป็นทางการของมันนะครับ คุณสมบัติของ Japan Cup Junior Circuit ก็คือเป็นรางที่ทำจากพลาสติก ABS นะครับ แต่จะค่อนข้างมีความแข็งกว่าราง2เลนหน่อยหนึ่งนะครับเนาะเหตุผลคืออะไรเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ ทีนี้เนี่ยราง3เลนเนี่ยครับ ถ้าซื้อมา1ชุดมันก็จะมี section ต่างๆต่างๆนี้ก็คือทางก็คือมีทางตรงนะครับมีโค้งมี wave 1ชิ้นแล้วก็มีสลับเลนแบบไขว้นะครับเนาะ ถ้า เรามีเงินซื้อมากขึ้นนะครับเนาะ มันก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆที่สามารถซื้อมาประกอบกับราง3เลนได้นะครับนะ ก็เช่น สักครู่นะครับ โอ้เน็ตผมช้า นะครับซึ่งก็จะมีพวก แบงค์นะครับเนาะแบงค์20องศานะครับเนาะ หรือว่าเป็น จัมป์นะครับที่เรียกว่า slope section นะครับเนาะเป็นต้นนะครับ ซึ่ง การที่มันมีอุปกรณ์เสริมหลายๆอย่างอย่างที่เรียนไปเนี่ยครับ ทำให้ราง3เลนจะเป็น Cup Unit Circuit นะครับเหมาะกับการนำไปใช้จัดแข่งในร้านค้าต่างๆนะครับหรือจัดแข่งอีเวนต์ต่างๆโดยพื้นฐานนะครับเนาะรวมถึงงานแข่ง ของสยามทามิยะอย่างในบ้านเราด้วยก็ใช้ราง3เลนมาตลอดตั้งแต่ยุค 90 นะครับ เนาะ บางร้านก็อาจจะมีการทำรางที่ดัดแปลงเองทำ digital corner เองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็มีบ้างเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นราง3เลนก็จะเป็นรางมาตรฐานที่ใช้ แข่งโดยทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นรางที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะครับแต่ผมจะพูดสั้นๆก็คือราง5เลนนะครับเนาะ ราง5เลนพลาสติกนะครับราง5เลนพลาสติกเนี่ยครับอันนี้ผมขอ reference จากเว็บนี้นะครับเว็บชื่อ Mini Yonku Kaiso Manual นะครับก็เป็นเว็บที่ผมเข้ามาอ่านเกี่ยวกับเรื่องรางเหมือนกันนะครับเนาะ อันนี้ผมใช้วิธี Google Translate เอานะครับพอดีผมพอจำข้อมูลได้ผมไม่ได้อ่านภาษาญี่ปุ่นออกหรอกนะครับนะ ก็จะมีราง5เลนนะครับเนาะซึ่งราง5เลนพลาสติกที่ใช้ทำขายเนี่ยครับเนื้อของมันจะเหมือนกับเนื้อของ ราง3เลนนะครับเนาะแต่อย่างว่า มันค่อนข้างใช้พื้นที่เยอะนะครับแล้วก็ เมื่อเทียบกับราง3เลนแล้วเนี่ยครับพวก option ต่างๆเช่นแบงค์หรือว่ากระดูกงูเนี่ยครับมันก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับเนาะดังนั้นมันจึงไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักนะครับ รางอีกประเภทหนึ่งที่เป็นที่นิยมในหมู่คนเล่นนะครับก็คือราง2เลนนะครับราง2เลนเนี่ยจะเรียกว่าตัว Over Home Circuit นะครับตัว Over Home Circuit เนี่ย มีคุณสมบัติคือเป็นรางที่ทำจากพลาสติก ABS เหมือนกันแต่เป็นพลาสติก ABS ที่ค่อนข้างนิ่มเมื่อเทียบกับราง3เลน เหตุผลที่พลาสติก ABS ของราง2เลนนิ่มกว่าราง3เลนคือ ราง2เลนเนี่ยครับเป็นรางที่ค่อนข้างเล็กนะครับเมื่อประกอบออกมาพื้นที่ ต่อ1ชุดเนี่ยถ้าเทียบกับราง2เลนแล้วจะเล็กกว่านะครับจึงเหมาะกับการใช้งานในบ้านนะครับราง2เลนเป็นรางที่ออกแบบเพื่อใช้งานในบ้านโดยเฉพาะ นะครับข้อดีของมันคืออะไรบ้าง 1 เนื้อรางนิ่มนะครับทำให้เก็บเสียงพอสมควรถ้าเราปล่อยรถเนี่ยครับเสียง roller ถูกับกำแพงเนี่ยถ้าราง3เลนเนี่ยเสียงจะค่อนข้างแหลมและน่ารำคาญและค่อนข้างดังนะครับแต่ในขณะที่ราง2เลนจะเก็บเสียงและทำให้เสียงที่รถถูกับกำแพงเนี่ยทุ้มกว่านะครับจึงเหมาะสมกับการวิ่งใน สถานที่แคบๆที่เราต้องแบ่งพื้นที่กันเช่นห้องนอนแล้วแบบว่าข้างๆเขาก็นอนด้วยครับเนาะเขาก็ตกหูครับนะราง2เลนก็จะเหมาะสมกับเหตุสถานการณ์แบบนั้นหรือว่าคอนโดอพาร์ตเมนต์เป็นต้นนะครับ ส่วน อีกอย่างที่เป็นข้อดีเลยของราง2เลนเนี่ยครับก็คือ ตัวการประกอบเนี่ยครับสามารถใช้คลิปตัว U เนี่ยครับเคาะหนีบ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  รางแต่ละแผ่นได้เลยนะครับเนาะในขณะที่ราง3เลนเนี่ยครับตัวล็อกเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นสลักล็อกอยู่ใต้พื้นรางนะครับปัญหาคือการล็อกแบบนี้เนี่ยครับกำแพงของรางจะ ฟรีนะครับเนาะโยกได้ดังนั้นร้านส่วนใหญ่จึงจำเป็นต้องเมื่อประกอบรางเสร็จแล้วต้องใช้เทปกาวเลยครับแปะเข้าไปอีกทีซึ่งก็เป็นความยุ่งยากนะครับเนาะในขณะที่ราง2เลนเนี่ยครับใช้กิฟล็อกนะครับเสียบเสียบเสียบจบดึงได้พอจะเก็บก็ถอดถอดถอดแล้วก็ยัดใส่กล่องจบ อย่างรวดเร็วนะครับเนาะ ก็เป็นข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียของราง2เลนเมื่อเทียบกับราง3เลนแน่นอนครับ ลูกเล่นมันน้อยกว่าเพราะนั้นการจะเอามาเป็นรางซ้อมเนี่ยครับมันก็ทำได้ยากกว่ากระดูกงูของราง2เลนไม่มีนะครับแบงค์สมัยก่อนราง2เลนมีแบงค์ขายต่างหากแต่เลิกทำทามิยะเลิกผลิตไปนานแล้วนะครับเนาะ สลับเลนของราง2เลนเนี่ยครับก็จะเป็นแบบ ยกสะพานนะครับนะทุกวันนี้ราง2เลนมีแค่มีสลับเลนแบบแค่เดียวแบบเดียวเท่านั้นคือสลับเลนแบบยกสะพานเท่านั้นนะครับ ซึ่งว่ากันว่าสลับเลนแบบยกสะพานของราง2เลนเนี่ยครับชันกว่าแบบของราง3เลนด้วยโอกาสบินออกไปเนี่ยเยอะกว่านะครับ สมัยก่อนเนี่ยครับราง2เลนจะแบบดั้งเดิมเนี่ยครับจะมีลักษณะเป็น ลักษณะโทษนะครับ มีลักษณะเป็นแบบ ไขว้รูปตัว X นะครับอันนี้คือแบบดั้งเดิมของราง2เลนนะครับเนาะซึ่งเลิกผลิตไปแล้วนะครับข้อเสียของมันคือบางทีเราจะไปวิ่งชนตรงกลางได้นะครับเนาะ หรือไม่ก็คือกันชนหลังมันไปไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับเนาะเพราะนั้นตัวนี้ก็เลยไม่เป็นที่นิยมแล้วนะครับอีกแบบที่ทามิยะเคยทำนะครับในช่วงยุคปี 96 ถึง 98 นะครับประมาณยุคของ Let's Go นะครับก็คือตัว Single Loop Lane Change นะครับก็คือ2เลนตีลังกานะครับอันนี้ผมได้มีโอกาสเคยได้เล่นเพราะว่าญาติผมซื้อมาเล่นที่บ้านนะครับเนาะ ข้อดีของมันก็คือว่ามันมีตีลังกาให้นะครับก็เพิ่มความตื่นเต้นในระดับหนึ่งแต่ข้อเสียของมันคือถ้ารถขึ้นไม่ถึงถ้ารถไม่มีแรงส่งพอเนี่ยครับทางกระตรงก็สั้นด้วยเนี่ยครับ เวลาขึ้นไปบนตีลังกาเนี่ยครับอาจจะร่วงลงมาได้ซึ่งทำให้รถพังนะครับแล้วอีกอย่างคือหรือ2ก็คือว่าถ้า set roller ไม่ดีเนี่ยครับ เวลาที่มันลงจาก loop ลงมาเนี่ยครับความเร็วของรถที่ลงจากไอ้ตีลังกามันสูงมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่รถจะกระเด็นออกไปแหกโค้งไปหลังจากที่ลงจากตีลังกาครับก็สูงเหมือนกันนะครับเนาะเพราะงั้นต้องมีการชน พวก sliding damper หรือว่าพวก down roller ช่วยนะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับเนาะถ้าใช้มอเตอร์ แรงๆก็เอาไม่อยู่นะครับเนาะเพราะฉะนั้น เมื่อเทียบกับการเล่นสลับเลน การเล่น รางสองเลนแบบอื่นนะครับการเล่นรางสองเลนแบบตีลังกาก็ค่อนข้างจะยากนะครับเนาะเพราะงั้นตัวนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วเหมือนกันนะครับทุกนี้ก็จะเหลือแค่เฉพาะตัว2เลน2เลนสับไขว้นะครับซึ่งก็มีหลายสีให้เลือกนะครับบางรุ่นบางกล่องก็จะมีรถแถมมาด้วยก็ว่าไปนะครับ ก็จบ ชนิดของรางต่างๆที่ทามิยาผลิตขายนะครับ ทีนี้มาพูดถึงไอเดียส่วนตัวของผมนิดนึงเกี่ยวกับการซื้อรางนะครับเนาะ เมื่อมีโจทย์ของการซื้อรางนะครับว่าเราอยากเอารางเข้าบ้านนะครับเนาะ หลังจากที่ขออนุญาตคุณภรรเมียเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ต้องคิดก็คือ1เรามีพื้นที่เยอะแค่ไหนนะครับเนาะ แน่นอนครับถ้าเราอยากจะซื้อรางเพื่อมาฝึกซ้อมให้ใกล้เคียงกับการแข่งจริง ราง3เลนและการซื้อ section ต่างๆนะครับเช่นแบงค์หรือว่า จัมอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะหรือแล้วก็มีรางหลายๆชุดเนี่ยครับก็เหมาะสมอยู่แล้วครับเพราะมันก็เหมือนกับการแข่งจริงมากกว่านะครับเนาะแต่ก็ต้องมีที่นะครับเนาะ มีที่และมีงบประมาณพอที่จะซื้อเพราะราง3เลน ถ้าซื้อของแท้นะครับของทามิยะก็ชุดละ 9,000 กว่าบาทเนาะไม่รวมอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับเนาะก็แพงอยู่นะครับ และนอกจากมีที่แล้วเนี่ยครับที่ที่เรามีเนี่ยครับก็ควรจะเป็นที่ที่ไม่ต้องรื้อเข้ารื้อออกบ่อยๆเพราะราง3เลน อย่างที่บอกครับต้องใช้เทปล็อกต้องใช้เทปช่วยประกอบช่วยประคองกำแพงเอาไว้เพราะงั้นมันก็เป็นรางที่ค่อนข้างจะประกอบยุ่งยากแล้วก็การรื้อก็ยุ่งยากเพราะนั้น เวลาที่เราต่อขึ้นมาทีนึงเราคงไม่ค่อยอยากรื้อมันออกมาเท่าไหร่นะครับนะเพราะต้องมีที่ที่สามารถวางรางถาวรได้นะครับถึงจะ work นะครับ ในทางตรงข้ามครับถ้าที่ของคุณแคบนะครับเช่นอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดนะครับเนาะหรือว่าเป็นบ้านที่ไม่ได้มีพื้นที่เยอะมากรางเนี่ยครับก็คือต้อง ต่อเล่นแล้วก็ต้องเก็บต่อเล่นแล้วต้องเก็บแน่นอนครับราง2เลนเนี่ยครับตอบโจทย์ตรงนั้นมากกว่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะ1เสียงเงียบกว่าอย่างที่บอกนะครับ2 การประกอบของรางเนี่ยครับเป็นรางแบบกิบเป็นกิบล็อกนะครับมันเสียบปุ๊บเล่นได้พอเล่นเสร็จก็เก็บถอดออกให้หมดจบนะครับ เนาะสะดวกกว่ารางสามเลนอย่างแน่นอน นะครับข้อเสียก็แน่นอนครับว่ามันไม่ค่อยมีตัวเลือกให้ไม่ค่อยมีพวกชิ้นส่วนแปลกๆพวกแบงค์พวกอะไรให้เล่นนะครับมันก็จะ ใช้วิ่งแล้วไม่ค่อยเหมือนจริงไม่ค่อยเหมือนการแข่งจริงเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียของมันนะครับเนาะแต่ถ้าเอาไว้แต่งเอาไว้เล่นแบบขำๆในบ้านผมว่ารางสองเลนก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเนาะราคาก็ไม่แพงด้วยชุดหนึ่งประมาณ 3,900 4,000 ประมาณเนี้ยครับเนาะถ้าช่วงที่บางร้านบางช็อปมีโปรโมชั่นอาจจะเหลือแค่ 3,000 ก็มีนะครับเนาะ สุดท้ายนะครับ ก็ อยากจะฝากเพื่อนๆกันว่าช่วงนี้เนี่ยครับก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีโควิดนะครับเนาะก็กินนอนช้อนกลางล้างมือรักษาความสะอาดมือให้ดีนะครับเนาะ เราก็พยายามsocial distance ไม่ออกไปข้างนอกบ่อยๆนะครับเนาะแล้วก็มานั่งเล่นทามิยะกันในบ้านนะครับเนาะ หลายๆร้านเนี่ยครับถึงแม้จะไม่มีรางตอนนี้ก็ยังรับสั่งของยังรับสั่งอะไรต่างๆอยู่นะครับก็อุดหนุนครับพี่อุดหนุนพี่ๆน้องๆพวกเราด้วยกันนะครับเนาะ จะได้เล่นกันไปนานๆนะครับเนาะใครมีรางในบ้านก็เอามาตั้งนะครับมานั่งแต่งรถกันนะครับเนาะ ครับสำหรับผมวันนี้นะครับนาย Yim 90's 4x4 นะครับก็ ขอจบ เรื่องเกี่ยวกับรางรถ mini 4wd ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านใดมีข้อติชมข้อสงสัยยังไงสามารถโพสต์ที่คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะสำหรับเรื่องคราวหน้าที่จะมาพูดกันต่อเนี่ยครับผมก็ขอไปคิดก่อนแล้วกันนะครับว่าจะพูดอะไรต่อดี <laughs> ผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับจ้ะ ก็วันนี้ครับผมนาย Yim 90's 4x4 ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ